นี้นะเนี่ยพี่ไปไถมารอบนึงเนี่ยมาอีกแล้วเนี่ย
ไม่
โอ้ยไม่ได้เซตเตียงบ้านเลย ไม่เป็นไร
รีบเซ็นเลยรีบเซ็น
เลย มันวิ่งมาเก็บปืนพี่เห็นไหม
แล้วก็เต็มชีวิตใช่ใช่
เออโอ้
เอามันวิ่งมาปืน <laughs> เอ้ยเก็บข้ามมาได้เอาปืนในบ้านนั้นก่อนนะปืนมันอยู่ในบ้านเราหลายกระบอกนะ
เปิดประตูปิดประตูบ้านด้วยนะ อย่าเปิดค้างไว้นะ
พี่มันยังเข้ามาได้อยู่นะ
มันเจาะมาสองชั้นแล้ว
อย่าพลาดง่ายๆนะ
มันเข้าได้ไม่เยอะหรอกตรงนั้นอ่ะ
แป๊บนึงนะ
ผมนอนดักมันอยู่
ลงไปเอาลูก RPG ก่อนแป๊บนึง
มันมีตัวประชิดแล้ว
ไอสัตว์ของไข่ กระเป๋ากูไปไหนหมดวะ
พี่อยู่ฝั่งผมอยู่ฝั่งผมข้างผมเลย
สี
จริงๆขี้เกียจไปไถมันว่ะให้มันมาทำอย่างนี้นี่แหละดีแล้ว
นี่เราไปเลย เราไม่ได้หรอก
ตี้เต็มยังตี้
พี่อยู่ในบ้านปะ ไอ้ลักกี้ใส่เกาะไอ้ลักกี้ใส่ล็อกอะไรบ้างไว้บ้างปะเนี่ยอู้สองตัว
ไม่มีที่ว่ะ
เฮ้ยเฮียเฮียเฮีย
เฮ้ยกี้ โอ้ย
มันแปรรูปแปรรูปเป็นแปรรูปมันแปรรูป
แต่ใต้ใครน่ะ
ไม่ไหวไม่ไหวแล้วผมต้องไถแล้วพี่แบบเนี้ย
น้ำ
แบบนี้ไม่ไหวแล้ว
มีมันแป
พี่กำลังขึ้นไปกำลังขึ้นไปหลุมกำลังขึ้น ครบหลุมให้หน่อย
มันขึ้นลูปแล้วเหรอ
ไม่ใช่มันเจาะกำแพงคุณข้างล่างคุณน่ะ คุณต้องเอาอะไร toolbox มี toolbox ไหมซ่อมนะ
มันเจาะกำแพงลูปอะ
มี toolbox
กำแพงลูปกำแพงลูป
ก็มาเดชศาสตร์
แบบนี้ไม่แบบ
โอ้โหไม่มีเก็บ
นี้แย่นะแบบนี้แย่นะต้องแบบไถไปไถอ่ะ
ต้องถ่าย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 
ในบ้านอยู่3 คนเองเหรอพี่
ใช่อยู่แค่นี้แหละ
สี่
หรือว่า3-4 คนเนี่ย
เอาไปไถหน่อยพี่เรื่องแบบนี้แตกนะบ้านเราอ่ะ
บ้านอยู่ sector ไหนพี่
อยู่เอซี
เอสี่หลังบ้านตะขอ
เหลือ28ทองแล้วไอ้เหี้ยเอ้ยกู
ตายโมจิโกะ
มันพี่ออกไปถ่าย
ทนายล็อกตาย
มันไม่สำคัญแล้วผมต้องออกไปถ่ายแล้ว
ว่าเอาไปไถปะ
เฮ้ยเฮียมันเข้ามาแล้วพี่มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว
เคลียร์คนในบ้านก่อน เคลียร์คนในบ้านให้เพื่อนหน่อย พี่เจ็บตั้งหนามบาดมึง
พี่ตี้เปิด map หน่อยได้ไหมพี่
ต้องผมเหลือ66 แล้วนะ
เนี่ยตรงนี้เลยตรงนี้เลย
ปืนอยู่ไหนวะ
มีตัวอยู่ตรงรูปตี้อ่ะรูปตี้ชอบอยู่อ่ะ
ผมเอาไอเคมา
มองไปจะขอรูปซ้ายอ่ะ
เฮ้ย
ตาย
เหี้ยเนี่ย
ดักซิเวอร์
สวยพี่
เชี่ย
มาเดชศาสตร์
ตรงนี้ไม่น่ามีนะ
ดูที่งูเยอะ
โอเคได้อยู่
เฮ้ยโมจิโก โทษทีน้องพี่คมกว่า พี่เข้มกว่าพี่ก็ต้องคมกว่าใช่ป่ะ
สร้างเตียงเลย
รู้เรื่องพี่ผมเข้ามาได้ละ
สวยครับ
อยู่โน่อยู่ไหน
ในบ้านแล้ว
อยู่ในบ้านเลยพี่
อยู่ในบ้านป่ะโอเคโอเค
ใช่พี่
อ่ะอยู่ในตี้แล้วโอเคครับ
ออกมาไถมาหน่อยนะ ทองพี่
เดี๋ยวผมทำเตียงแล้วผมถ่ายให้
พี่ตี้ออกไปขายเลยผมเดี๋ยวผมกันไอ้ตรงประตูแตกให้
ไม่ต้อง
พี่ตีน่าจะขายได้ถ่ายได้ดีกว่าผม
นี่ว่าแอน แอนสองคนสามคน
ตี้
ครับ
ตี้เตรียมยังออกมารับพี่หน่อยดิด้านหน้า
ตรงไหนพี่
สองทำอะไรเนี่ย
บ้านเราอยู่ตรงไหนนะดูที่กดแผนที่
เดี๋ยว
ปุ๊บ
ดิ
ด้วย
กูตาย
กดไปที่ดูหน่อยดิ
นี่ตรงนี้เลย
โอ้ยเหี้ย
อ๋อ
หลับแล้วไม่เหมือน
เราไม่มีอะไรซ่อมรั้วเลย ไม่เตรียมของสำรองซ่อมรั้วเลยเหรอติ
พี่กำแพงบ้านฝั่งแตกมีตัว กำแพงบ้านเราฝั่งแตก
เยอะเยอะมันเล่นฟังแตกไปหลักเลย
ดูที่มีคนนั้นนู่นเห็นไหม
โอ้ยปืนอยู่ไหนวะ
มาทางพี่ ที่ขวามือ
พี่เรามีของทำเตียงไหมในบ้านอะ
เก็บปืนทำ
มีพี่อยู่ชั้นไอชั้น ก่อนถึงดาดฟ้า
ฉันรักเธอ
ที่เก็บปืนหลังที่
อยากฉันลองขึ้นรูปน้อง แต่ยิงแค่นี้หัว
ใครตัดใครตัดใครตัดต้นไม้
ไม่รู้ ตีหน้าบ้านบอยทิศเอสทิศเอสบ้านตะขอ
มันมาแล้ว
ใต้รูปใต้รูป
ถืออันนี้มาหน่อยถือ RPG มาหน่อยพี่
เฮ้ยรถพี่เห็นรถ
มันจะ
ตีหน้าตีรถ
มาเอาของมันจะมาเอาของปะ
พี่
นู่นที่ตรงข้างล่างที่เสาไฟฟ้า
มันเจาะอยู่ระหว่างไอ้ รั้วแตกมีสองตัวเลย รั้วแตกมันมีสองรูพี่ไอ้รูใหญ่ แล้วก็เป็นรูเล็ก
ยิงขับที่ยิงขับ
รูเล็กมีตัวสองตัว ระเบิดอยู่ไหนวะ อือตาย เหลือตัวท้ายแล้วพี่
เสียงรถเหนือนู่นที่
มาหาผมหน่อยบ้านตะขอบ้านตะขอ สักคนหนึ่ง
มีโทรอะไร
ที่ยิงดิยิงเข้ามาต่างที่
ยิงกันเลยมันวะ
ยิงเช็คพุ่มที่มันหลอนตอนนี้
ผมจะไม่ให้มันมาเอาของไงผมไม่ให้มันมาเอาไง
มันกินยาบ้า
บ้านกูมันไม่ได้เจาะง่ายๆโว้ย
เออ พี่ว่ามันจะเอาของมา
ใครยิงใส่มันอ่ะพี่เหรอ
เออว่ะ
พี่ยิงพี่ยิง
โคตรแม่นอะเมื่อ
เดี๋ยว
โอเคผมพร้อม
กี้
นะ
แล้วผมลั่นให้
เกือบเมื่อกี้เกือบโดนเลยเมื่อกี้เนี่ย
เออก็เกือบเลยแป๊บนึงพี่เอาของเก็บก่อนนะพี่ไปด้วย เอาไปกินกูลูกไว้สัตว์
เปิดประตูแล้วปิดบ้านด้วยนะเปิดแล้วปิดด้วย
ของมันน่าจะอยู่ในบ้านหลังเนี้ย
ไปพี่ตามไปอุ๊ยโทษครับขึ้นมา
มันอยากได้กระเป๋าแต่มันใช้ดาว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ที่
อะนะ
เฮ้ย
เสียงคนที่เรารถอะไรด้านหลัง
โอ้
หารถ
เตียงอะดาวอะ
เอ้ยเหี้ยกระสุนหมด
แล้วกระเป๋า65ดาวอิงที่อยากได้
มันยังไม่เข้ามาข้างในใช่ไหม
มันอยู่ไอ้ลูปขวา
นี่มันเอารถมาที่บ้านแล้ว
มันจะมาทอยของนะมันจะมาทอยของแล้ว
มันจะเอารถ
กำลังไป
มันจะของ เอามา RPG อะไรมายิงรถมันดิ
ไป อยู่ไหน นี่เหี้ย
ยังมีดาว
ออกไงวะเนี่ย
38
นี่
ที่มาปืนไปเลยที่
ปิดรูปแป๊บ
กับ8
รถอยู่ไหนรถอยู่ไหน
มาจากไหนกว่า30
รถอยู่ไหน
รถอยู่บนบ้านตะขอบ้านตะขอลงรถลงรถถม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 
รถมัน
มันด่วนเลยด่วนเลยก่อนที่มันจะทอยของมาได้
ที่มาเอาปืนไปได้เหรอ
ไม่
ตายมันตายศพ search ศพพี่ search ศพพี่มี RPG search เลย
ไปเลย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 
มีตัวมีตัวมีตัวในพุ่มเดิมเลย หน้าบ้าน
ตายตายตัวในบ้านตายแล้ว
สวยสวยสวย เฮ้ยมีตัวหน้าบ้านนะมีตัวพุ่มหน้าผมนะมีตัวพุ่ม
search ศพ
ที่ยิงรถเองค่ารถติดนะเว้ย
หน้าผมนะ
ที่ถือบ้องเลยที่เดี๋ยวติด
ระวังนะในพุ่มบ้านหน้าบ้านตะขอมีอยู่
สัตว์เอ้ยเลยอีก
รถอยู่ไหน
เย็ดแม่ โอ้พิการอีกกู
เมื่อกี้มันเอารถไปไหนวะอ๋อเจอแล้ว
ในบ้านหมดแล้วพี่ในบ้านหมดแล้ว
ยิงกูทีดิไอ้เหี้ย
เรียบร้อย
นะ
ระเบิดบ้านระเบิดบ้าน
อันนี้บ้านตะขอใช่ไหมติ
เหลือแต่ซากเหลือแต่ซากเหลือแต่ซาก
เบิร์ดออกที่
โอ้ย
เก็บปืนที่ด้านลงรถ
รถพังรถพังรถพัง
ยิงโน่หน้าพี่โน่หน้าพี่หินหน้าพี่เนินหน้าพี่
ไม่ตัว
นี่ข้างหน้าเนี่ย เออนั่นแหละยิงมันยิงมัน
โอ้ไม่โดน
ชิบหายโน่ตาย
ไอ้เหี้ยทองผมเหลือ 26
งั้นผม
ผม
ว่ะ
ถอยก่อนผมถอยก่อน
ไม่ได้ปรับเซนส์เมาส์ไอ้นี่อะดิแป๊บนึงนะผมลืมตั้ง
ได้อยู่ที่ป้องกันนะ
สคริปต์
วันนี้ป้องกันก็ได้ที่
เสียงอะไรในบ้านอะ
เสียง
ใครยิงเหี้ยอะไรวะ
มันยิงอะไรมาวะนะมันยิงมาไหม
เหมือนยิงอะไรให้ระเบิดสักอย่าง ไอ้รถมันระเบิดแล้วใช่ป่ะ
เรียบร้อยพี่พัง
สวย
มันยิงบาเลตจากป้อมล่างอะไปบ้านเรา
ป้อมล่าง
ป้อมไหนวะ
ไอ้บ้านข้างล่างอะไอ้ตรงตะขอป่ะเขาเรียกตะขอป่ะตรงนั้นอะ ตะขออะ
ไอ้บ้านแตกใช่ไหมบ้านแตกตะขอนะ
พี่เอถึงไหนแล้วพี่
ฮะ
พี่ยิงไม่ได้ไหมเนี่ยพี่เห็นอ๋อ
ไม่ได้ เอาพี่เอจะมาให้พี่อ่ะ
พี่อยู่ด้านนอก เออพี่อยู่ล่างตะขออะ
โอ้ยไอ้สัตว์
โอ้ล่างอ้อมมาหน่อยได้ไหม
มองไม่เห็น
มีตัวอยู่ตรงผมม
ผมถอดแล้วก่อน
ีตัวอยู่กับผม
แต่พี่เห็นมันอยู่ตรงตะขอพี่เห็นอยู่
อ่า
ตาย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 
ตาย
สวยสวยสวย
ไม่เช็คไม่เช็คไม่เช็ค
ปืนลืมปืนลืมปืน
เฮ้ยใครอยู่ด้าน
นี่ไม่เช็ค
ลืม
นอกบ้านไว้
นี่ไม่เช็ค
ผมกำลังวิ่งเข้าไปในบ้านอย่าเพิ่งยิงผมเด้อ
ที่คุณก็เอาล็อกใส่ดิ คุณเอาแล้วก็ใส่ คุณเอาใส่แล้วใส่เหมือนเดิมนี่ที่
วิ่งอ้อมมาพี่อ้อมอ้อมอ้อมมาอ้อมมามาทางไหนบอกผมเดี๋ยวผมไปรับ
เนี่ยพี่อยู่ข้างๆตะหัวตะขอเลยเนี่ยที่
ฝั่งนั้นมีคน
เอาเลย
มันเซ็ตเลทตรงนั้นน่ะพี่รู้ไหม
ไม่มันเซ็ตเด็ดตรงบ้านตะขอไงพี่เห็นอยู่เนี่ย
อุ้ยเหี้ย TNT เต็มเลย
เก็บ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 
เก็บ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 แล้วเดี๋ยวมันจะเจาะกำแพงลง
ผมเอาเข้าบ้านเลยนะ
เฮ้ย
ในพุ่มเต็มเลยพี่พุ่มหน้าบ้าน
ตีลนเลย
เอ้ยผมไม่ยิงวัดพุ่มดีกว่าว่ะมันแอบว่ะผมเดี๋ยวผม อ้อมไปเลทตรงบ้านมันเลยดีกว่า
ยืน ยืนดักเอา
ขออนุญาต
ผมไปจ่อยึดบ้านหลังหมู่บ้านมันเลยเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมรู้แล้วเล่นไง
ทิ้ง ไอ้นี่ก็ทิ้ง
ไอ้สัตว์ เออทิ้งผิด ไอ้เหี้ย
เราจะถมเข้ายังไงวะ
หน้ากระดานเลย
ไม่
ถ้าจะไปรวมเลย
มัน จะเคลียร์เตียงมันให้ได้อะทำไงวะพี่
บ้านเราใช่ไหมที่มีเครื่องบินปักอยู่ใช่ไหม
ที่ผมเข้าไปอ่ะ
ใช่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 
ใช่ใช่หน้าบ้านเราครับ
เสียไหนยิงอ่ะ
ระวังอย่าเข้าใกล้นะบอลอย่าเข้าใกล้
ตายตายตายหนึ่งตายอีกหนึ่ง
เออ
หน้าบ้านตายหน้าบ้านตาย
พี่อยู่ตรงเสาไฟฟ้าเนี่ยตีด้านล่างเลยเนี่ย
เสาไฟฟ้าข้างล่าง
พุ่มหน้าเยอะมากพี่พี่ติ
ใช่ ล่างเนินเลยด้านล่างเลยเนี่ย
อ๋อพี่อยู่ในตรงนู้นมันมีคน
ผม
อืมใช่เหรอวะ
พี่เอาระเบิดมือปาขึ้นบ้านมัน
แต่ว่ามือโยนใส่เข้าหน้าต่างเลยนะ
ใช่ใช่โยนเข้าหน้าต่างพี่
เออ
แค่ส่งไม่ครบด้วยมันไม่ส่งเนี่ย
อย่างน้อยมันน่าจะเตียงมันน่าจะอยู่แล้ว
โอ้โหไม่ตายได้ไงวะ
ตายมันจะยิงมันจะยิงผม โอ้อะไรอยู่วะ
เฮ้ยมันพี่ฉี่กับกูฉี่วะ เกี่ยวกับ
โอ้เกิดสองทองที่มึงว่าทองหมดเร็วอย่างนี้
เหลือ24แล้วดิ
ใช่
พี่
save ด้วย
ตีเตียงแล้วตีตรงเสาอะ
สวยพี่
มารับเลยสิ
ที่ผมชิดบ้านมันมาก
เดี๋ยวผมกำลังไป
เนื้อหนาเนี่ยที่เนื้อหนา
ผมอยู่ในบ้านมันผมอยู่ในบ้านมันผมอยู่ในบ้านมัน
ที่เนื้อหนานั่นแหละ โยนเข้าหน้าต่างที่
ตายตายตาย
ให้ผมไปพิชิตเลยไหม
ตีเตียงได้ไหม
ใครกันบ้าน
ตีเตียงได้ไหม
ตายสองตายสอง
สวย
สวยๆงั้นผมไปเลยนะ
มามามาโถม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 เดี๋ยวพี่เออยู่ตรงไหนพี่เอขอตำแหน่งดี
พี่ตาย
เสาข้างล่างเลย
พี่อะ
อันนี้ตรงไหนเนี่ยเอาบ้านปูนด้านซ้ายตีซ้ายอีกซ้ายอีก เออเนี่ยวิ่งตรงมาวิ่งตรงลงมา
ๆไม่ได้มัน set raid ตรงนั้นไหม
อย่าอ้อมซ้ายนะพี่อย่าอ้อมซ้าย
อะ
ซ้ายมีตัวดักอยู่
มัน set raid มัน set raid ตรงนี้พี่รู้ไหม
เหลือ60แล้ว
เดี๋ยวปักไฟไว้ก่อนวะเก็บปืน จะได้ นานทีจะมีตัวเอาปืนมาให้
พี่อยู่ไอ้ตรงเหมือนเล้าเป็ดอะ <chuckles> เล้าเป็ดตรงลานบินอะ เนี่ยใครวิ่งอยู่บนเนินข้างหน้านู้น
โอ้
ขอสไนสองมันอีกรอบแบบ ไหนวะนี่ไงสไน
ยังมีผีอีก
เอส
มึงดัก
เนี่ยใครเก็บของอยู่ใครรูดของอยู่เนี่ย
มึงดักกูใช่ไหมเอาระเบิดไปแดก
มี มันมีตัวเข้ามาพี่ตัวเข้ามาตรงไอ้นั่น
ผมปาระเบิด
ยิงผีเลย
เดี๋ยวมันมีที่จะตรงจะปาเฮ้ยผมตายว่ะ
ไหน
เอ้ยตรงไหนวะข้างบนหัวเหรอ
เดี๋ยวละ
ตรงไหนไม่รู้อ่ะ
ที่มือสไน
บนหัวบนหินพี่
ตายเนี่ยพีเอตาย
พี่ว่ามันน่าอยู่ที่เสาไฟฟ้าป่ะที่เนิน
ชุดส้มใครชุดส้มใครวิ่งมาชุดส้มใคร ไอ้ตัวเปล่าไอ้ใครแก้ผ้าวิ่งเข้ามา
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย ยิงยิงยิง
ต้องหามือสไนที่คุณเอาบาเลตสองด้วย
อย่าล่วง
ผมออกห่างบ้านไม่ได้พี่ต้องคุมบ้านหน่อย
เออเดี๋ยวพี่ยืนข้างนอกแล้วนั้นนะ
ไม่ได้ไม่ได้ต้องยืนในบ้านพี่ต้องยืนอยู่บนรูปสูง
โอ้ โอ้สวยแล้วพี่
ก็ลนไงสองรอบแรกก็จะหนามหักคอไป
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
เอาปืนทิ้งนั้น
ใครกระโดดติดรูไหม
<laughs> สวยว่ะ
ใครตาย
โอ้เสียทองว่ะเสียทองฟรีเลย
อ๋อ
ก็ลนไง
อะไรอ่ะ เป็นไร
ที่เขา
ตกรู
ลงใน ตกรูไง
พี่ ES มีตัว ES มีตัว
รูดักควาย
ES มีสไน
จัดเลย
ริมกำแพงพี่ พี่ไดโนหันซ้ายพี่ไดโนหันซ้าย
ไม่ได้ละ
ตีมันเล่นได้อีกสิบรอบนะ
มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้ว มีตัวมีตัวมีตัว
หน้ารูแตกนะพี่ดีลอง
ใครแปะแปะอยู่อะ
มือสไนด์มันยิงพวกเราอ่ะ
โอ้ยไปฐานทะเลมันจุดฝั่ง S ฝั่ง S ฝั่ง S ฝั่ง S
เห็นละเห็นละ
ไม่หรอก
โอ้ย
มันจุด TNT เหรอพี่
เหี้ยกระสุนหมด
พวกเราไม่มี
มันจุด TNT เหรอ
ใช่ใช่จุดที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 
ตรงไหนวะ
ทิศ S ทิศ S ทิศ S
เฮ้ยชิบหายแล้วรูนี้เลยรวย พี่ดียิงหัวผมหน่อยได้ไหม
พี่กำพานยิงหน่อยดิ ไม่รู้อะเพื่อนอะ
มีใครยิงผมหน่อยได้ไหมไม่รู้อะ
ไม่ได้ไม่ได้ผมยิงไม่ได้
เอ้า
หักหักหัวได้ไหม
ตายว่ะโอ
เออตาย้แล้วครับผมตายแล้ว
ย
เอ๊ะทำไมกล่องล็อกวะ
เอ๊ะ
แป๊บนึงนะ
เล่นแรงว่ะลูกพี่เล่นแรงว่ะลูกพี่ เล่นแรงไปเปล่าลูกพี่
ตาย
มันเหยียบระเบิดใช่ไหมมันเหยียบระเบิดใช่ไหมเมื่อกี้น่ะ
แลกกันวะ ไม่ ไม่รู้
เสียงระเบิดพื้นนะเมื่อกี้น่ะ
ไอ้คือว่าเจาะกำแพงเสียงกำแพงบ้านน่ะ อ้าวมันนอนอยู่ตรงนี้เลย
ดัก ตรงนี้นี่ว่า
ดักเหลี่ยมประตูนี่เลยผมเปิดประตูไป ดีนะคุณจะปิดประตูได้อยู่นะ
ลูกแป๊บหนึ่ง อายุเจลขอแป๊บหนึ่งนะ
อยู่ไหนวะ สามนัดโอเคได้อยู่
สรุปว่าตอนนี้รูมันบ้านคุณมันไม่ใช่มีแค่รูนั้นรูนั้นนะมีรูอื่นอีกนั่นน่ะ
เห็นละ
เดี๋ยวเอาของเล่นไปให้มันหน่อยดีว่าของเล่นไปให้มันสักหน่อย
มันจะ มันเข้ามารูข้างแล้วพี่ไอ
รู้ไหน
รูแตกไอตรงเครื่องบินอะ ไอเครื่องบินลำที่มันคาหลังคาอยู่อะ
เอ้ยผมเจอเตียงผมเจอเตียงผมเจอเตียง
ทุบเลยทุบเลย
ยิงเลย เนี่ยแม่งสไน
พี่ถึงบ้านแล้วพี่ติดรั้วเลยทิศเอ็นตรงเหมือนลงเครื่องบินป่ะตู้ใหญ่ๆเนี่ย
มันมีสไนโคบอยู่
ลักกี้ มาพี่มา
เหลือ 6855จริงเอ้ยยิงไม่ตายเลย
เนี่ยพี่อยู่ในพุ่มเนี่ยหน้าบ้านเลย
วางระเบิดก็พอ
ใครโดดลงมาตี้โดดลงมาแล้ว
พังหนึ่งพังหนึ่งพังหนึ่ง
ผมเอง
ใครกระโดดตี้เหรอ
เตียงพังหนึ่งเตียงพังหนึ่ง
เออซ้ายมือตี้ซ้ายมือซ้ายมือ นี่
เตียงพังหนึ่งเตียงพังหนึ่ง
สวยครับ
สวยสวยสวย
ไปพี่ลุยเลย
มันมีสไนอยู่ยิงมาจากไหนวะ
มันอยู่ในรูใช่ไหมเมื่อกี้เดี๋ยวผมจะปาระเบิดอารมณ์มัน
ใช่ใช่ปาเข้าไปเลย ผมไม่รู้นะว่ายังอยู่ไหมแต่ว่า
ปุ๊บ
เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงมีคนเข้าไปเคลียร์มีคนเข้าไปเคลียร์
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไม่เห็นว่ะ
ตายสองตายสอง
สวย
สวยไปเติมนู่นดีกว่าว่ะไป
สวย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 
บ้านตายเยอะบ้านตายเยอะ
ทำลายเตียงดีกว่า
ไปไปไป
ใช่ที่อยู่ข้างหน้าต่างที่
พี่ตังรอเข้าแป๊บนึงครับ โนโนโนดักลงรถหน่อยเออดักตัวนั้นน่ะ อยู่นั้น
ไอ้นั่นเลยนะ
ตัวหนึ่ง
ผมว่าเข้าบ้านเล่นเดี๋ยวผมเข้ามาเล่นในบ้านเดี๋ยว
ได้ได้ได้ มันมีเตียงด้วยมั้งในบ้านอ่ะ มีตังแป๊บหนึ่ง
ในบ้านมีที่ให้พี่เจาะทิ้งระเบิดใส่เตียงได้ไหม
หน้าต่างที่ตอนเมื่อกี้ที่พี่เห็นอะ
มันจะวิ่งยัดผมเลยนะ
อ่ะพี่มาซ้อนพี่มาซ้อนพี่มาซ้อนอยู่ สวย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 
ตายหนึ่ง
โน่โน่
ตายตายพี่ตายไป
เดี๋ยวพุ่ม
ตาย
สวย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 
ไว้
มาแล้วครับพี่ชายมันกำลังไปซอส
เตียงอยู่ตรงไหนวะ
เนี่ยในโรงรถ
มันวิ่งมาจากหลังบ้านผมว่ามีเตียงหลังบ้านอีกก็นึงนะ
ที่ ในโรงรถที่หลังคุณที่อยู่ในโรงรถที่
มี
ในโรงรถอะรถอยู่ในโรงรถ
ไหนวะ
โอ้ออกข้างนอกว่ะพี่ไม่เข้าว่ะ
ห้าดาว
ก็นั่นแหละ
ตาย
ไปเอา
ออกมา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 
พี่มันชุบส้มเลยเตียง ผมว่าเตียงน่าอยู่ข้างหลัง
รถมันอยู่ในโรงรถของอยู่ในโรงรถที่
อ่ะรู้เรื่องพี่รู้เรื่องพี่ผมหาเตียงแป๊บนึง
ทำไมใครยิงผมอ่ะอย่ายิงอย่ายิง
ตอนนี้ สไน
พี่ขอโทษ
อย่ายิง
ด์
พี่ขอโทษ
เอาสี่ด้วยไอ้
ลงรถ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 
ตาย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 ออกมาคุมตรงนี้เลย
ไม่ดูได้วยซ้ำ
ไปหนึ่งไปหนึ่งพี่กระเพกพี่ตามไปไม่ได้
เอาระเบิดเกนี่มาอีกนะพี่
ที่ไหนสวยเขียว
ลงรถเปิดแล้วเหรอ
ไม่ของอยู่ในโรงรถ
ขึ้นเข้าไงวะเนี่ยเฮีย
ลงรถมันล็อกอยู่
เจออีกเตียงพี่เจออีกเตียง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 
ทุบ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 
ทุบเลยทุบเลยทุบเลย
บันไดนั่งบันไดนั่งข้าง
สวย
ใครตัดอะไรอ่ะ
แต่ผมตัดทำเตียง
เฮ้ยเกิดมันเกิด
นะครับโอเคครับ
ชั้นบนสุดชั้นบนสุด
กระสุนหมดไอ้เหี้ยกระสุนหมดผมแทงให้ผมแทงให้พี่ยิงเลยพี่ยิงเลยพี่ยิงเลย
มันยังไม่โผล่มันยังไม่โผล่
มีตัวฝั่งซ้ายฝั่งซ้ายฝั่งซ้าย
ตายตายตายหนึ่งตายหนึ่ง
บ้านตะขอ บ้านตะขอตัวเปล่าวิ่งเข้าไป
ที่เสียง
ฝั่งซ้ายซ้ายบ้านตะขอ
ซ้ายซ้ายบ้านตะขอตรงนี้